บทสาธยายธรรม เรื่องสฬายตนวิภังคสูตร ตอนที่สอง ทางสายกลางแห่งการรับรู้ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสก วิภังควรรค เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องสำรวจตนเองทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงแผนที่แห่งการรับรู้ และทางดำเนินของสัตว์ สามสิบหก ประการ ทั้งฝ่ายที่ควรละและควรเจริญแล้ว ในวาระนี้ พระบรมศาสดาจะทรงแสดงให้เห็นถึงวิธีการที่จะทำให้เราสามารถละวางอารมณ์ฝ่ายต่ำ และเจริญอารมณ์ฝ่ายสูงให้เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ในวันนี้อาตมาจะขอนำเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทสรุปอันเป็นที่สุดแห่งการปฏิบัตินี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เมื่อทรงจำแนกทางดำเนินของสัตว์แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงหนทางปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง พระองค์ตรัสว่า ให้เราอาศัยโสมนัสที่เกิดจากเนกขัมมะ เพื่อละโสมนัสที่เกิดจากเรือน ให้เราอาศัยโทมนัสที่เกิดจากเนกขัมมะ เพื่อละโทมนัสที่เกิดจากเรือน ให้เราอาศัยอุเบกขาที่เกิดจากเนกขัมมะ เพื่อละอุเบกขาที่เกิดจากเรือน และที่ประณีตยิ่งขึ้นไปอีกคือ ให้เราอาศัยอุเบกขาที่เกิดจากเนกขัมมะ เพื่อละโสมนัสที่เกิดจากเนกขัมมะ ให้เราอาศัยอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่ง คืออุเบกขาในอรูปฌาน เพื่อละอุเบกขาที่มีความเป็นต่างๆ คืออุเบกขาในรูปฌาน และในที่สุด ให้เราอาศัยความเป็นผู้ไม่มีตัณหา เพื่อละอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่งนั้นเสีย จากนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงถึงการตั้งสติสามประการของพระอริยะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของศาสดาผู้ควรแก่การสั่งสอนหมู่ ประการแรก เมื่อทรงแสดงธรรมแล้ว สาวกไม่ยอมฟัง พระองค์ก็ไม่ทรงชื่นชม แต่ก็ไม่ทรงระคายเคือง มีสติสัมปชัญญะอยู่ ประการที่สอง เมื่อทรงแสดงธรรมแล้ว สาวกบางพวกฟัง บางพวกไม่ฟัง พระองค์ก็ไม่ทรงชื่นชม และไม่ทรงไม่ชื่นชม เป็นผู้วางเฉย มีสติสัมปชัญญะอยู่ ประการที่สาม เมื่อทรงแสดงธรรมแล้ว สาวกทั้งหมดตั้งใจฟัง พระองค์ก็ทรงชื่นชม แต่ก็ไม่ทรงระคายเคือง มีสติสัมปชัญญะอยู่ และในท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงเปรียบเทียบพระองค์เองว่า เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย เพราะอาจารย์ฝึกช้าง ม้าหรือโค ย่อมฝึกสัตว์ให้วิ่งไปได้เพียงสี่ทิศ แต่ตถาคตนั้นสามารถสอนบุรุษให้วิ่งไปได้ทั่วทั้งแปดทิศ ก็คือการเข้าถึงวิโมกข์แปดหรือความหลุดพ้นแปดประการ ตั้งแต่การเห็นรูปในอรูปฌานไปจนถึงการเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอันเป็นที่สุดแห่งสมาบัติ การจำแนกธรรมเป็นฝ่ายที่ควรละและควรเจริญนั้น ก็เปรียบสดุดได้กับการเลือกรับประทานอาหาร อาหารบางชนิดอาจมีรสชาติอร่อยถูกปาก แต่เป็นโทษต่อร่างกาย ในขณะที่อาหารบางชนิดอาจมีรสชาติไม่ถูกปากนัก แต่กลับมีคุณประโยชน์อย่างมหาศาลต่อสุขภาพ ผู้มีปัญญาย่อมเลือกรับประทานแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ชั้นใด นักปฏิบัติธรรมก็ย่อมเลือกเจริญแต่กุศลธรรมฉันนั้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ก็คือ การมอบเครื่องมือปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดให้แก่เราทุกคน นั่นคือ การเฝ้าดูและรู้เท่าทันกระบวนการทำงานของอายตนะทั้งหกของเราเอง ขอให้เราจงฝึกมีสติอยู่เสมอ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ให้รู้เท่าทันเวทนา สัญญา และวิตกที่เกิดขึ้นว่า มันเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศล แล้วจงภาคเพียรละอกุศล และเจริญกุศลให้มากยิ่งขึ้นไปอีก การมีสติรู้เท่าทันอยู่ณจุดกระทบนี้เอง คือการตัดวงจรแห่งทุกข์ที่ต้นต่อ และเป็นหนทางสายตรงที่จะนำเราไปสู่ความสงบเย็น และความหลุดพ้นจากอำนาจของโลกได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้